ปั่นเข้าเส้น
สวัสดีครับอ่าได้เวลาของพวกเราแล้วนะครับ ปั่นเข้าเส้นครับผม
ครับผม
ยศครับ
สวัสดีครับช้างลาโคนิกส์ครับ
สวัสดีครับเป้งจิรายุผู้ประกาศสุดหล่อครับผม
อันแน่วันนี้มาแปลกเนาะเออ
เอ้ย นั่นน่ะสิ
มามาเทปนี้ยกหางตัวเองก่อนเลย
โอเควันนี้มีข่าวดีนะครับสำหรับสาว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 ๆแฟนคลับของปั่นเข้าเส้นเรานะครับนักปั่นสาวสวยต่างๆวันนี้เรามีบัตรปั่นฟรีพร้อมชมคอนเสิร์ตนะครับที่
ครับ
ครับ
งานสวนผึ้ง Angel Challenge
ว้าว
อ่า
อ่าวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดอีกสองวีคเนาะ
ครับ
ครับ
นะครับเฉพาะสาวๆที่ปั่นกันนางฟ้านักปั่นไปกันเพียบเลยนะฮะ
ครับผม
อืม
เออแล้ววันนี้เรามีบัตรปั่นฟรีพร้อมชมคอนเสิร์ตมาแจกด้วย
อ่า
ครับ
นะครับโดยคุณเอเลยคุณเอสวนผึ้งนะครับเอกอรี่เดี๋ยวจะ
ครับ
inbox เข้ามาคุยกับเรา
phone in phone in พี่
อ่ากับอ่า phone in นะครับไม่ inbox แม่ผม phone in เข้ามาคุยสดๆเลยนะครับตอนนี้คุณเอกำลังขับรถเดินทางมุ่งสู่กรุงเทพนะครับจะ
ครับ
อ๋อ
ไปงานที่เซ็นทรัลงานประกวดนางฟ้านักปั่นนะวันนี้
อ๋
อ๋
อ่าที่
อ
อ
เซ็นทรัลอะไรนะ
เวสเกต
เซ็นทรัล
เวสเกตเย็นนี้แหละมีรู้แล้วนางนางฟ้านักปั่นปีหนึ่งหก
เดี๋ยวเวสเกตหรืออีสต์วิล
เวสเกต
เวสเกตไม่ใช่เหรอ
เวสเกตเวสเกตคือบางใหญ่ใช่ไหมโซนนั้นอ๋อบางใหญ่อะฮะ
ใช่ ครับ
แล้วที่ก็จัดบางอย่างที่อีสต์วิล
อ๋อ
น่าจะเวสเกตแหละครับ
เวสเกตอ่ะอืม
ใช่
อ๋อ
อืมอืม
ก็ไปไปได้นะไปเชียร์นางฟ้ากันนะครับอีก
ครับ
ครับ
สักครู่หนึ่งน้องเอ๋จะ phone in เข้ามาเราจะมาคุยกันนะครับสาวๆที่ฟังในรายการนี้อยู่ก็ฟังรายละเอียดว่าคุณจะได้รับบัตรไปปั่นที่สวนผึ้งแบบผมบอกเลยนะ
ครับ
Amazing มากนะครับเส้น
อ่า
ครับ
ทางเนี้ยประมาณ ห้าสิบ กิโล
ครับ
ครับ
นะครับเรามีคอนเสิร์ตให้คุณได้ชมในคืนวันเสาร์ก่อนปั่นวันอาทิตย์
ครับ
ครับ
ฟรีนะครับกับศิลปินเดี๋ยวจะมีใครให้คุณเอ๋แนะนำนะครับ
อืม
ครับ
อ่าและสำหรับบัตรที่เราจะให้ในวันนี้เนี่ย นะครับคุณจะได้รับทุกอย่างได้รับสิทธิ์ทุกอย่าง เหมือนกับผู้ที่ไปแข่งเลยนะครับสำหรับแฟนคลับปั่นเข้าเส้นของเราได้รับเสื้อได้รับเหรียญได้รับอาหารการกินอย่างดีคุณเอ๋
ครับผม อ่า
phone phone in เข้ามาหรือยัง
อ่ารู้สึก อ่าคุณเอ๋จะมาแล้ว
ของผมไม่ไม่ดังเออฮัลโหลฮัลโหล
น่าจะอยู่ในสายแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีคุณเอครับ
ของผมไม่ไม่ดังเนาะอืมคุณ
ได้ยินไหมฮะอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
เอ่อ
อันนี้อันนี้อันนี้
อ้าวโอเคมาแล้ว
อ่าน่าจะชัดแล้วพี่อ่า
เอาคุณเอ๋สวัสดีครับเอ๋
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ช้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีนี่คุณเป้งจีรายุ
ครับ
นะครับแล้วก็คุณยศปั่นเข้าเส้นนะครับเราอยู่กันสามคนคุณเอ๋
ครับผม
ค่ะ
อยู่บนรถกำลังเดินทางเข้ามากรุงเทพละสิ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
มามาดูน้องๆรุ่นน้องนางสาวอ่านางนางฟ้านักปั่นในวันนี้ใช่ไหม
วันนี้เป็นคณะกรรมการด้วยค่ะ
อ๋อ
โอ้เอ๋เป็นกรรมการมาโอ้ผมถามเอ๋นิดนึงก่อน
งานที่แข่ง
อ่าผมแนะนำในรายการก่อนนะครับว่าคุณเอ๋นี่คือคุณเอ๋กอรี่จากสวนผึ้งคุณจะรู้จักคุณเอ๋ดีแน่นอนหลายๆผมว่าโอ้โหแฟนคลับคุณเอ๋เยอะมากนะครับ
ครับ อืมอืม
อืม
งานเยอะนะครับก็เป็นนางฟ้านักปั่นคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นขาแรงสาวสวยขาแรงตัวจริงอ่า
ครับ ครับ
ครับ
นะครับก็
ขอบคุณค่ะ
เออคุณเอ๋นี่ผมผมถามหน่อยไม่ได้กลับบ้านมากี่วันแล้วเนี่ย
นะคะค่ะได้ยินเอชัดไหมคะ
ได้ได้ยินอยู่ครับเอ๋ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะแต่บางช่วงอาจจะมันจะดูซ่าๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อ๋อ
ระหว่างการเดินทางจากงานแข่งที่ชัยนาทนะคะกำลัง
อ
อืม
เข้าสวนเอ้ยกำลังเข้ากรุงเทพค่ะ
ไปที่เซ็นทรัลไหนนะ
ครับ
เซ็นทรัลเวสเกต
เว
อ๋อเวส
เออ
สเกต
เกตไกลๆ
เวสเกต
อ๋อ
นู่น
ค่ะ
ครับ
บางใหญ่บางใหญ่
บางใหญ่ก็ไปเป็นกรรมการประกวดนางฟ้านักปั่นซึ่งวันนี้เพื่อนผมชื่อก้อยนะเขาประกวดด้วยผมเชียร์อยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับก็
ค่ะ
คุณเอ๋ตะกี้ตะกี้พูดไปอาจจะไม่ได้ยินว่าคุณเอ๋ไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันแล้วก่อนจะมาชัยนาทนี่ก็ไปอยู่ไหนไม่รู้ไปนู่นไปนี่ตลอดนะครับเพราะว่างานชุกมาก
ครับ
อืม
นะฮะคนดังนาง
ค่ะ
สาวสวยปั่นเก่งก็อย่างนี้แหละ
อืม
โอ้ยพี่ช้างไม่พี่พี่ช้างชมเกินละค่ะ
เออไม่ไม่เกินนะเพราะว่า
เยอะนิดนึงงานไปนู่นไปนี่ค่ะก็มีในอีเวนต์ต่างๆบ้างก็เชิญไปอะไร
ครับ
ทำกิจกรรมหลายๆที่อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
แต่เป็นงานอีเวนท์ที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของน้องเอ๋ก็คืออาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้ให้น้องเอ๋บอกกับแฟนคลับของปั่นเข้าเส้นได้เลยว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยมีงานปั่นอะไรเอ่ยสำหรับสาวๆครับคุณเอ๋แนะนำได้เลยเชียร์งานได้เลย
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะก็คือเอ่อเอเป็นนักปั่นจักรยานใช่ไหมคะเราก็อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับจักรยานแล้วก็สิ่งที่เอทำตอนนี้กำลังจะเกิดอีเวนต์ขึ้นมาในวันที่ยี่สิบเจ็ด
อือหือ อือ อือหือ
มีนาคมนี้ค่ะที่สวนผึ้ง
ครับ
ครับผม
จะเป็นการจัดจักรยานครั้งยิ่งใหญ่สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยมั้งตั้งแต่ผมปั่น
อืม
ค่ะใช่ครั้งแรกเท่าที่เช็คดูน่าจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลย
จักรยานมา อืม ครั้งแรกในประเทศไทยอือหือ
ใช่ค่ะแล้ว เอ่อชื่องานว่า สวนผึ้ง Angel Challenge นะคะงานนี้ก็จะ
ครับ
อืม
มีสาวๆทั้งขาแรงแล้วก็ ทั้งคนที่ชอบปั่นมาปั่นแข่งขันกันในระยะทางหก
อืม
อืม
สิบกิโลเมตรของเส้นถนนในสวนผึ้งที่สวยที่สุดในสวนผึ้งอะค่ะ
ครับ แน่นอน
ครับ
อืม
ผมไปเป็นสิบครั้งแล้วสวยจริงๆ confirm
ใช่ค่ะก็ทั้งสวยทั้งท้าทายด้วยอะค่ะ
ท้าทายครับ
สาวๆในยุคนี้ที่ปั่นจักรยานน่าจะชอบอะค่ะ
ครับ
ก็
อ๋อ
ธีมการจัดงานของเราในสวนผึ้งใช่ไหมคะเอกก็จะ
ครับ
ครับ
ใช้ จุดสตาร์ทเนี่ยก็จะเป็นรีสอร์ทสวยๆสไตล์ฝรั่งเศส
อือหือ
อืม
ซึ่งเหมาะมากกับการที่ที่จะแบบว่าเออมีหญิงสาวนักปั่นเนี่ย
อืม
อืม
ได้แบบว่าไปทำกิจกรรมตรงนั้นเ
ครับ
ครับ
ริ่มปั่นออกมาจากรีสอร์ทตรงนั้นแบบนี้ค่ะแล้วก็
ครับ
อืม
ปั่นไปในเส้นทางสวยด้วยแล้วก็ธีมทุกสิ่งอย่างในสวนผึ้งก็จะออกสไตล์วินเทจอะค่ะแล้วหลังจากจบการปั่นเราก็จะมีการเอ่อทานอาหารตรง
สวยมาก อือหือ ครับ
ในสวนแล้วก็มีเพลงฟังเบาๆอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือ
โรแมนติกอือหืออือ
อืม
วันที่ยี่สิบเจ็ด
อือหือ
แต่ว่าไอจะบอกว่าคือให้เอพูดได้ยาวๆเลยไหม
ได้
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 เลย
ได้ฮะได้เลย
ครับเต็มที่เลยครับ
วันนี้ยกให้เอ๋เลย
จะบอกว่า
ได้เลย
ค่ะแล้ววันที่ค่ะก่อนหน้านั้นนะคะก็วันที่ยี่สิบหกมีนาก็คือคืนวันเสาร์
ครับผม
ครับ
เราก็จะมี มีเป็นคอนเสิร์ตซึ่งเขาจัดวันที่ยี่สิบหกพอดีเลยค่ะชื่อว่าคอนเสิร์ตหนีกรุงของ
ครับ
อืมทททจัดใช่
ททท.ค่ะ
อ๋อ
ไหม
อืม
ถือว่าเป็นเป็นจังหวะที่ดีมากเลยอะค่ะ
อือหือ
ครับ
แล้ว สาวๆนักปั่นที่จะมาปั่นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดที่เข้าไปค้างที่สวนผึ้งอะค่ะ
อือหือ
ก็สามารถที่จะเข้า
ไปชม
ชมคอนเสิร์ตนี้
อือหือ
ค่ะ ได้ด้วยอะค่ะ
อืม
โดยทุกอย่างฟรีอะค่ะ ก็คือเอ่อค่าเข้างานก็ไม่มี อันนี้
อือหือ
อืม
จะเป็นคอนเสิร์ตที่ ทำออกมาเพื่อเอาใจ นักปั่นสาวๆ โดยเฉพาะเลยหลัง
ครับ
อู้
ที่ดูชื่อศิลปินแล้ว แล้วก็
อืม
งานคอนเสิร์ตก็เริ่มไม่ดึกด้วย เริ่มตอนห้าโมงเย็นเลิกประมาณสี่ทุ่มอะค่ะ
อ๋อไม่ดึกนักเราตื่นมาปั่นอ่ะได้นอน
อ๋อ จะได้เหลือเหลือแรงไปปั่นกันต่อ
ค่ะเพราะว่าเราจะได้นอนเต็มที่แล้วตอนเช้าก็ออกมาปั่นได้ ก็ศิลปินที่มีเนี่ยนะคะ
อืม
ครับครับ
ที่มาในวันนั้นก็จะมีวัชราวรีนะคะ
จะถามพอดีครับ อุ้ยชอบ
มีรูมเทอร์ตี้ไนน์
อืม
โอ้
โอ
ครับ
โห้
ปามีด้วยคนนี้สาวๆเยอะมาก
ปามีด้วย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
<laughs>
เอ้ยเราไปอีดูคอนเสิร์ตเพราะเขาไม่ให้เราปั่น
ไม่ได้ตี ในธีมสวนลักษณะนี้เพลงของ Room สามสิบเก้าจะเหมาะมากเลยนะ
ใช่ใช่
ครับ
เข้าเข้ากับบรรยากาศมากนะฮะ
ใช่
ค่ะ อันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่เอ่อก่อนคืนที่ปั่นนะคะ ก่อนโอ้ยก่อนเช้าวันที่จะปั่นวันที่ยี่สิบเจ็ดอะค่ะ
อือหืออือหือ
ก็จะเป็นเบาๆ
อืม
ก็เหมือนต้อนรับนักปั่นอะไรแบบนี้ค่ะ
ชิวๆริมสวน อ่า
อ
ครับ
แต่ถ้าเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดหลังจากปั่นจบงานแล้วเนี่ย
ืม
เราก็มาเหมือนทานอาหารกลางวันด้วยการตรงจุดสตาร์ท แล้วก็ finish ตรงที่รีสอร์ทลาพวง
ครับ
ครับ
สวนผึ้งเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็จะเป็นบรรยากาศร่มรื่นแบบสวนๆหน่อย แล้วก็มีดนตรีชิลๆฟังอะไรแบบนี้
โอ้ตอน
อืม
อืม
ตอนปั่นเสร็จมีดนตรีชิวๆให้ฟังด้วย
โอ้โหน่าไปมาก
ใช่ปั่นเสร็จมีค่ะ เพราะว่ามันเป็นคือคนสวนผึ้งถ้าเกิดว่าในกลุ่ม I Love สวนผึ้งทำอะไรเราก็อยากทำให้มัน
เต็มที่
ธีมแบบเต็มที่ด้วยแล้วก็เป็นธีมของสวนผึ้งด้วยอะค่ะ
อื
ครับ
ม
ให้ประทับใจให้รักๆกันไปเลยว่างั้นเถอะ
ไปเห็นเสื้อด้วยนะฮะคุณเอ๋ว่าเสื้อเนี่ยเสื้อผู้เข้าร่วมงานที่สวยมาก
ใช่แค่ ใช่ค่ะ
สวยสีชมพูอ่ะพิงค์อ่ะ
ค่ะทุกอย่างก็จะเป็นดีไซน์ที่ให้เหมาะกับผู้หญิง
Angel เออ
อืม
ที่สุดนะคะเพราะ
โอ้
อืม
ค่ะ
ด้านด้านหลังมีปีก
มีปีกด้วย
แล้วแถม
ด้วย
ระบบ
เออ
งานครั้งนี้นะคะ
ครับ
ครับ
อาจจะบอกว่าจริงๆไม่ได้จัดเล่นๆเลยนะจัดจริงจังมาก
ไม่เอ๋ไม่ได้มาเล่น
เราได้
<laughs>
<laughs> คือเรางานครั้งนี้ในกลุ่มของ I Love สวนผึ้งซึ่ง
ๆครับ
ครับ
เอกก็อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะก็จัดงานร่วมกับทททแล้วก็มีสปอน
ครับ
อืม
เซอร์มาสนับสนุนอีก
อืมฮึ
ผู้สนับสนุนงานก็จะมีอย่างร้อยพาสแล้ว
ครับ
ครับ
ก็จะมีอีก
อืม
หลายๆหลายๆอย่างมากที่แบบ
อืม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 
รับรองเลยนะคะถ้าเกิดพี่ๆมากันอ่ะจะไม่เคยเห็นงานไหนจัดแบบนี้มาก่อนเลยที่จะ
นี่ไง
นั่นไง
มีเซลฟี่ปริ้นมามาปริ้นภาพให้ในงานเลยที่แบบทุก
อืม อ
โอ้
คนถ่าย
ืม
สามารถที่จะถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วได้ภาพกลับไปเลย
อ๋อนะฮะแอบ
อืม
อ่าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีบูธ service จักรยานมีอะไรทุกอย่างแบบ
เห็นว่าคุณเอ๋เพิ่งจะลง อืม อ
โอ้
ื
ครบหมดเลยแล้วก็อาหารสไตล์แบบสวนผึ้งวินเทจด้วย
ม
ครับ แล้วเราไปรับบีฟกันวันไหนอ่ะ
แล้วก็ bib ก็จะรับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกค่ะช่วงบ่ายสามเนี่ยสามารถมารับ bib
อืม
ลงทะเบียนได้เลยนะคะ
ลงทะเบียนได้เลย
bib ของเราเนี่ยก็จะเป็นการใช้ชิปจับเวลาที่ได้มาตรฐานด้วยอะ
อู้
อ
อีสุดยอดเลย
ค่ะ งานืนี้นะคะคือผู้หญิงทุกคนที่มาปั่นก็จะสามารถมีเวลาของตัวเองเนี่ย
ม
record กลับไปเลยว่าในหกสิบกิโลเนี่ยคุณใช้ไป
อือหือ ครับ
กี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่วินาทีอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอันนี้เป็นใบ cer เลยเนาะเพราะว่าใช้
อืม
ใช
ระบบระบบเดี่ยวกับไตรกีฬาที่เราไปไปเล่นกันเลยเนาะเอ๋เนาะ
ใช่ใช่ค่ะของระบบการกีฬาเลยค่ะบริษัทที่ทำให้ไตรกีฬาเลยเอกก็เลย
เอ้ยสุดยอด สุดยอด
ใช้
อืม
อืม
แบบได้มาตรฐานด้วยแล้วเอกเอกก็ยังเชิญกับคณะกรรมการจากสมาคมเนี่ยมาช่วยตรวจสอบเส้นทางด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยมาเป็นกรรมการตัดสินหน้าเส้นหรือว่าบนจุดบนเนินเอ่อ
อืม อืม
คิว โอ เอ็ม
ครับครับ
อ๋อ
Queen of Mountain เนี่ยด้วยอะค่ะเพื่อความยุติธรรมเป๊ะเลยงานนี้คือทุกอย่างแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
แบบตามระตามาตรฐานเลยอ่ะ
ออกมาแบบ
อ๋อเพราะเพราะ
ตามมาตรฐานหมดเลย
เพราะว่างานนี้ไม่ได้มีแค่คนที่เข้าเส้นชัยก่อนได้รางวัลแต่ว่ามี
ค่ะ
คิว โอ เอ็ม คือคนที่เป็นเจ้าภูเขาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่างานนี้มีรางวัลนี้
เออเออเออ
ของ
ด้วย
เออเออเออ
รางวัลเพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณมากๆเลยเพราะว่ามีแต่พี่ๆที่แบบ เอ่อหลายๆกิจการแล้วก็
ครับ
มาแบบว่าสนับสนุน
อือหือ
เสื้อบ้างข้าวของนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือหือ
ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่แบบว่าเอ่ออยู่ในวงการจักรยานแล้วมีพี่ๆหรือว่าหลายๆท่านแบบว่าเอ็นดูอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยมี
ใช่เลยครับ
อืม
ของรางวัลเยอะมากงานนี้ต้องบอกว่าคนที่เข้าร่วมงานเนี่ยจะมีโอกาสลุ้นของรางวัลในงานเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเอ่อรีสอร์ทที่พักร้านอาหาร
อืม อือหือ
ครับ
ที่เที่ยวต่างๆในสวนผึ้งนะคะ
เพราะ
เราจะมี voucher ให้มาใช้กันได้หลังจากจบงาน
โอ้ โห
เอา
ฟังแล้วก็อยากไปกันนะ
อืม
ค่าสมัคร
จริงๆ
งานนี้ผู้ชายอยากจะเป็นผู้หญิงไหมล่ะวะ
แปดร้อยบาทกับสิทธิที่ได้นี่คุ้มนะ อ่ะ
นั่นน่ะเด
<laughs>
นั่นน่ะเดเราจะทำอย่างไรดี
เออ เออไปต่อกงต่อกง
นั่นแต่คุณเอ๋เขาเชิญปั่นเข้าเส้นไปนะคุณยศกับคุณเต้ยเราสามารถไปนั่งรถมาแชลแล้วถ่ายรูปได้อย่างเดียวคุณจะไปร่วมปั่นไม่ได้
ครับ ครับ <laughs>
แล้วก็มีนางฟ้านักปั่นคุณนัทคุณสองใช่ไหม
ค่ะนี่คือ confirm หมดทุกคนแล้วค่ะ
คุณอะไรเนี่ย confirm ไปแล้ว
โอ้โห
งานนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณน้องๆในวงการแล้วก็เพื่อนๆ
อืม ครับ
คนเลยค่ะที่
ครับ
ไปช่วย
รู้จักที่สนิท
บูนิ่มไปไหมอ่ะ
ทุกคนคอนทุกคนมาหมดเลยค่ะที่
เอ้ย
โอ้โห
ที่พี่ชักพูดชื่อนี่คือมาครบหมดเลยทั้งทีม Angel มาทั้งทีม
ครบเลยนะครับนางฟ้านักปั่น
Angel เลยนะคะแล้วก็
โอ้
ทั้งรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสองเลยค่ะที่กำลังจะไปตัดสินวันนี้ก็ confirm มาแล้วอีกหลายท่าน
อ
อื
เลย
ื
แล้วก็
ม
ม
รวมไปถึงถึงน้องหวานหวานด้วยค่ะ
อื
อ๋อนี่ขวัญใจหนุ่มๆ
ม
แล้วก็
เลย
ใช่แล้วก็หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นนัท
อ่า
อืม
มาหมดเลย
แหวนไปด้วยนะแหวน Specialized นะ
ทั้งทั้งเอ่อบี
อืม
จี ดับเบิลยู ทู อะไรทุกคน
อ๋อ ดับเบิลยู ทู ไปด้วยน้องมุ้ยไปด้วย
มาหมดเลย
โอ้แต่ที่นี่นี่ฝากวันนี้อาจจะถ้าเกิดไม่ได้เข้าไปที่กรรมการเนี่ยฝากเอ่อน้องเอ๋เชิญนางฟ้านักปั่นที่ประกวดวันนี้ชื่อน้องก้อยไม่รู้เบอร์อะไรเนาะน้องก้อยเขาอยู่ทีมคีโม
อ๋อค่ะ
จักรยาน
ค่ะ
อืม
คีโม
เชิญน้องแล้วค่ะ
อ่ะชวนน้องก้อยว่าเอาทีมสาวคีโมไปไปปั่นด้วยเลยเดี๋ยวผมืจะ
อ ม
ค่ะทีมมาทุกทีมเลยค่ะ
คีโมไปไหมคีโมไปไหม
ทีมก็มา
ไปไปเขาบอกไปครบนะ
คีโมไปสวนผึ้ง คีโมไปครบใช่ไหมสวนผึ้ง
เอ้ยเขาบอกไปครบไป
พี่โมเดี๋ยวเอเอต้องลองเช็คดูอีกทีหนึ่งอะค่ะว่าน้อง
ครับ
ครับ
ติดงานที่ไหนหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นต้องบอกว่าจริงๆแล้วงานปั่นน่ะเยอะมากเลยนะคะทั้งงานขาแรงแล้วก็งานของสมาคมแต่ว่าเอก็ต้องแบบว่าซึ้งใจอะค่ะที่น้องๆสาวๆทุกคนในวงการแล้วแบบน่ารักน่ารักเนี่ยแบบตัดสินใจที่จะมางานของเอที่สวนผึ้งอะ
อืม อืม ครับ เอาดีกว่าใครไปสวนผึ้งในวันที่ยี่สิบเจ็ดรับรองว่าผึ้งบินกันหึงละกันตอมสาวๆเลยส
ขอขอบคุณ
<laughs> ดอกไม้เพียบไงดอกไม้เพียบเลย
มชื่องานเลย เอ อแบบว่า
อ่ เอกก็เลยอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะจำนวนเอ่อคนที่เข้ามาสมัครเนี่ยก็เกือบเกือบจะได้ตามยอดที่เอ๋วางไว้แล้วนะคะงานนี้เอ๋รับแค่สามร้อยท่านเพราะว่า
อือหือ เกือบเต็ม ครับผม
ครับ
ครับ
เรา การก็น่าจะเป็นงานที่ผู้หญิงมาปั่นเยอะที่สุดและเฉพาะผู้หญิงล้วนๆนะคะ
อืม
ครับ
เพราะอยากจะดูแลความปลอดภัยดูแลทุกอย่างให้ทั่วถึงด้วยก็เลยรับอยู่ที่สามร้อยแล้วเอ๋ก็เลยมีสิทธิ์
อืม อย่างดี สามร้อยท่านก็ถือว่ากำลังสวยงามอืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบว่าพิเศษให้สำหรับปั่นเข้าเส้นเลยนะคะ
อืม นี่ไง
ครับ
นี่ไง
ที่จะแบบว่าให้สาวๆที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้
ครับผมวันนี้เรามีรางวัลมาแจกใช่ไหม
มีให้สิทธิพิเศษเลยให้รางวัลก็คือเหมือน
ครับ
อ่าถ้าอยากสมัครมางานนี้นะคะ
ครับ
ก็ให้ติดต่อเข้ามาใน inbox ของรายการหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้ว
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนิดนึงหลังจากคุณคุณเอนะครับก็อาจจะให้อ่าแฟนแฟนคลับของปั่นเข้าเส้นที่เป็นสาวๆเท่านั้นนะวงเล็บสาวๆ
เออ
สาวเท่านั้น
เท่านั้น
ครับ
แล้วก็ทุกคนที่ที่อยากมาปั่นจริงๆอยากมาร่วมงานนี้นะคะอยากจะสมัครกันเข้ามาสามารถที่จะ
สมัครเข้ามาผ่านทางนี้ได้
ลองเข้ามาสมัครผ่านทางทางปั่นเข้าเส้นนะคะเป็นรางวัลพิเศษเลยค่ะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยแต่ว่า
ครับ นี่
ครับ
โอ้โห
การที่เข้ามาสามารถที่จะมาลงทะเบียนเป็นชื่อของของคนที่โชคดีเลยนะคะแล้วก็รับเสื้อรับบิ๊บ
ผู้โชคดี
แล้วก็รับบัตรคอนเสิร์ตเข้าชมงานได้เหมือนทุกๆคนเลย
เหมือนเหมือนเหมือนทุกคนที่ซื้อซื้อบัตรเข้าไปเลย
อืม
โอ้ขอบคุณคุณเอ๋มากนี่คือเท่ากับว่าพิเศษวี
ใช่ให้
ไอ พีสำหรับแฟนคลับของปั่นเข้าเส้น
ให้แต่ว่าค่ะยี่ยี่สิบเลยนะคะ
ยี่สิบท่าน
ทั้งหมดยี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบสาวสวยยี่สิบสาวขาแรงหรือไม่แรงก็ไปปั่นได้อือหือ
ห้ายี่สิบห้า แต่ว่า ปั่นได้ค่ะก็คือตอนเอ่อเอจะมีกติกาก็คือ
อืม
อายุ
ใช้เป็นรถเสือหมอบแล้วก็มีเป็นรถเสือภูเขาได้หมดเลยสามารถลง
อื
ครับ
แข่งในประเภทไม่ว่าจะเป็น
อหือ
open ก็คือ
ครับ
ครับ
open ก็คือถึงอายุสามสิบเออแล้วแต่ค่ะถ้าเกิดว่าเกินสามสิบห้าเราอยากจะลง
ครับ
open ก็ได้
ได้ไม่จำกัด
ครับ
แต่ว่าหรือว่าจะมีประเภทแบ่งอายุด้วยเป็นรุ่น elite นะคะก็จะเป็นรุ่นสามสิบห้าขึ้น
อายุอ่ะ ครับ
อือหือ
อืม
ค่ะแบ่งให้เป็นสองประเภทนะคะแต่ว่าระยะทางหกสิบกิโลเท่ากันนะคะ
อ๋อ
อื
โอเค
มแล้วแต่
ค่ะตอนนี้ตอนนี้เอ่ออยากให้แบบหลายๆคนเอ่อสนใจนะคะลองลองสมัครกันผ่านกันทางที่อ่าเนี่ยค่ะปั่นเข้าเส้นเข้ามาดูนะคะเพราะว่าโอกาสของการขึ้นโพเดียมงานเนี้ยสูงมากแล้วยิ่งถ้าอายุสามสิบห้านะคะ
ก็ ครับ อือหือ ครับ
เอดูแล้วนะคะว่ามีโอกาสเยอะเลยอะค่ะ
อืม
อืมเวลาก็เหลือไม่เยอะนะคุณเอ๋เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะปิดรับสมัคร
ผมหลังจากวางวางสายแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำอย่างไร
ครับ
ครับ
นะครับก็ในกติกาหรือว่าคุณจะสมัครยังไงคุณได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนกับการเข้าซื้อบัตรเข้าไปแข่งขันนะครับรายละเอียดเนี่ย
ใช่ค่ะได้รับเสื้อด้วยได้รับเหรียญตอนปั่นจบด้วยค่ะแล้วก็
ได้
อืม
อืม
มีโอกาสที่จะเข้ามามาชิงเอ่อโพเดียมหนึ่งถึงสิบของแต่ละประเภทด้วย
ด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
ก็อาจจะผมเพราะว่าผมแชร์แชร์ลิงก์เอ่อของคุณเอเข้ามาในแฟนเพจแล้วรายละเอียดต่างๆคุณจะลงไซต์คุณจะลงอะไรอะไรต่างๆเข้าไปอ่านก่อนก็ได้นะครับในแฟนเพจปั่นเข้าเส้นที่แชร์จากเอมาว่าในนั้นมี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 แข่งขันประเภทใดบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วคุณก็แจ้งความจำนงเข้ามาหลังจากว่าคุณเอวางเนี่ยว่าคุณจะทำอย่างไรคุณจะได้บัตรยี่สิบท่านนะฮะ
ครับ
ครับ
ผมผมผมจะพูดตรงนี้เลยก็ได้คุณเออยู่กับเราเลยก็ได้นะครับยี่สิบท่านก็หมายความว่าเอ่อหนึ่งท่านอาจจะชวนเพื่อนไปได้อีกสามนั่นคือแม็กซิมัมคือสูงสุดผมจะให้แต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามาต่างจังหวัดบางคนอาจจะอยากชวนเพื่อนหรือว่าชวนกลุ่มปั่นมา
อืม ใช่
ครับ
อืม
ก็คือ อ่าผู้หญิงอยู่ในกลุ่มนะคะ
ครับ
คนที่โทรเข้ามาหนึ่งท่าน
อือหือ
อ่ามีสิทธิ์ที่จะขอบัตรเนี่ยได้เต็มที่เนี่ยถึงสี่ท่านเลยอะไรแบบนี้
พิเศษ อีกสาม ครับถ้าคนที่ห้าก็ซื้ออีกหนึ่งที่อ่า
อืม อืม
ใช่ค่ะเรา
นะครับ หรือ
ค่ะ
หรือว่าใครจะไปไม่ถึงสี่ท่านก็สามารถหนึ่งท่านก็ได้นะครับสองท่านแต่คุณต้องแจ้งความจำนง
ใช่ค่ะ ให้แจ้งความจำนงไปใช่ค่ะว่ามาทั้งหมดกี่ท่านอะไรแบบนี้ค่ะ
ตามเป็นจริง เออ ครับ
อืม
แล้วต้องไปจริงเพราะว่าเราจะเอาสิทธิ์อันนั้นเนี่ยซึ่งมูลค่ามีมูลค่าอย่างดีเนี่ยไปให้กับท่านอื่นที่อยากจะไปจริงๆนะฮะ
ใช่แล้วก็คือให้คือจริงๆแล้วสามารถโทรเข้ามาถ้าเกิดว่าโทรเข้ามาก่อนจะจะมากันกี่ใบก็อยู่ในยี่สิบรางวัลนั่นแหละค่ะ
อืม
ยี่สิบรางวัลใช่แล้วพอครบยี่สิบเราก็จะตัดแล้วเสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องรีบด้วยเพราะว่าคุณเอจะต้องบอกไซส์เสื้อนะฮะคุณจะต้องสมัคร register เข้าไปตามแบบที่สมัครจริงทุกอย่างรุ่นอะไรเสื้อไซส์อะไรเพราะว่าทางคุณเอจะได้เตรียมเสื้ออย่างน้อยๆปั่นเข้าเส้นนี่สามตัวแล้วใช่ไหมเอาไซส์อะไร
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
จะ
ครับผม
จะใส่ได้แล้วครับ
ฝากฝากคนรัก
เออนึกนึกว่าจะเอาไปใส่เองผมตกใจ
เอ๊ะจะบอก เอวคอด้วยนะคะพี่พี่ใส่กันได้ใช่ไหมคะ
ใส่ได้ฮะมีใส่ได้ครับผมขอขอถามตัวนะฮะ
พี่ใส่สอง เอ็กซ์ แอล
อะไรนะใหญ่สุดอะไรนะฮะ
เอ็กซ์ แอล
สอง เอ็กซ์ แอลอะค่ะ
เอาสองเอ็กซ์แอล
โอ้โหใหญ่ไปฮะผมว่าเอาไซส์ไซส์ M ก็พอเนอะหรือมีเอ็กซ์
ใส่
เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส มี
โอ้
โอ้โห
ไหมเผื่อไปฝากใครเนอะ
ผมใส่ไปปั่นเป็นนางฟ้าแถวปากเกร็ดสักวันแล้วกัน
เออเออก็ยังไงขอบคุณคุณเอ๋ขอให้งานประสบความสำเร็จเนาะ
ค่ะ อยากจะ
แล้วก็
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่ามีผู้โชคดีที่ยี่สิบท่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอรายละเอียดแล้วผมก็จะรวบรวมแล้วจะส่งให้ทางคุณเอ๋นะครับแล้วคุณเอ๋ก็จะตอบกลับไปให้คุณ register ตามระเบียบทุกอย่างคุณก็จะได้ไปงานงานนี้ใครพลาดนี่ถือว่าเสียดายผมอยากจะไปมากเป็นครั้งแรกของเมืองไทยเลยผมกล้าพูดนะครับ
อืม ครับครั้งแรกที่เราอดไปด้วยนะครับผม
นั่นน่ะสิครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราติดต่อกันหลังไมค์นะคุณเอ๋นะครับ
ได้ ค่ะ ได้เลยเอ
ครับ
ขอบ
ก็อยากจะเชิญสาวๆทุกคนเลยนะคะมาแบบว่า Be Angel Be Gorgeous กันที่งานนี้นะคะ
อ่ะ
ฝาก
อ่า
อืม
ด้วยนะคะ
คร
ครับ
ครับ
ับอ่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเอ๋ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราจะติดต่อไป ขอบคุณมากครับเดี๋ยวได้คุยกับแฟนคลับต่อนะครับขอบคุณสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ เอาละกลับมาที่เรานะครับเอา
ครับ
ครับ
กติกาที่เรามาคุยกันดีกว่า
อ่ะ
อ่าเราจะทำยังไงกันดีสำหรับสาวๆที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับ
ครับ
อ่า อ่ายี่สิบที่เท่านั้นในการแข่ง ของรายการสวนผึ้งอันนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เราจะให้คุณเอ่อใช้
ผมว่า
เมสเสจเข้ามาในแฟนเพจ
inbox in inbox ปั่นเข้าไม่ inbox ดีกว่าผมว่าโพสต์หน้าไทม์ไลน์ได้นะ
อ่าโพสต์
ของเราโพสต์หน้าไทม์ไลน์ได้
ได้ไหมไม่ได้
ได้ได้
ได้ไหม
เดี๋ยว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 เราจะทำตัวกิจกรรมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้ให้สาวๆเข้ามาโพสต์
อ่าแล้วอัพรูปที่สวยที่สุด
อ่า
ขณะใส่ชุดจักรยานลงมา
นั่น
โอ้มันมันจะช้าไหม
ดีไหมดีไหม
ได้ผมว่าดีนะยังทันนะยังทัน
หรือว่า ยังทันยังทันเซลฟี่ตอนนี้ก็ได้
เออ อ่า
อ่าเซลฟี่หามุมสวยๆนะครับ
แล้วครับเอาเอาเอาคุณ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 เป้งว่าเลย
ครับ
อ่าอัพรูปเซลฟี่สวยๆนะตอนนี้หน้าสดตอนนี้เดี๋ยวหน้าใครโดนใจทีมงานไม่ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นว่าหน้าตาจะต้องสวยต้องผ่านเราอาจจะมีอีกมุมหนึ่งก็ได้เฮ้ยคนนี้ไปดีกว่า
อ่า อ่า
อะไรอย่างนี้นะครับผู้โชคดีนะฮะหนึ่งท่าน
อ่า หนึ่งท่านคุณสามารถขอเพื่อนไปอีกสามท่านได้
สิบสามท่านได้ก็คือว่ารางวัลละสี่ใบ
สี่ใบแต่ไม่ไม่ได้ว่าให้ทั้งหมดสี่ใบคุณต้องไปจริงนะครับ
ครับ
อ่า
ถ้าเกิดคุณ register ไปแล้วคุณขอสี่ใบแล้วไม่ไปจริงนี่คุณจะจะตัดสิทธิ์เลยนะ
อ่า
เพราะว่าเราเราเหลือที่จำกัดจริงๆกับงานนี้เขาจะเต็มแล้วนี่เขาเป็นพิเศษสำหรับ
ครับ
อืม
บัตรเข้าเส้น
guest เออเป็น guest แล้วไอ้บัตรคอนเสิร์ตเนี่ยของคุณเอกเขาแจกสำหรับผู้สมัครร้อยท่านแรกเท่านั้นนะ
อ่
อ่า
จริงๆคนที่ร้อยต่อไปนี่เขาไม่มีเขาต้องซื้อบัตรคอนเสิร์ตเข้าไปดูฉะนั้นของเรา
า ครับ
ครับ
นี่ให้บัตรคอนเสิร์ตดูฟรีด้วย
อ่า
นะครับคุณจะต้องแจ้งความเป็นจริงที่คุณไปและไปจริงด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ขอสี่ต้องไปสี่
ครับ
นะครับไม่ใช่ขอสี่ไปสามก็เสียสิทธิ์เป็นหนึ่ง
ครับ
อ่า
ขอถ้าคุณคิดว่าไปคนเดียวคุณก็ขอหนึ่งพอนะครับหรือขอสองเอาตามเป็นจริงแล้วอย่างที่เป็นว่า
ครับ ครับอัพรูปมาเซลฟี่มาตอนนี้เลย
แล้วเดี๋ยวเซลฟี่แล้วส่งมายังไงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้โพสต์ในใต้กิจกรรมเรา
โอเคหลังจากนี้จัดรายการเสร็จเดี๋ยว
อ่า
ครับอ่า
คุณยศจะขึ้นไปทำกิจกรรม โพสต์เข้าไปในแฟนเพจปั่นเข้าเส้นเกี่ยวกับการชิงรางวัลยี่สิบที่กับปั่นสวนผึ้ง
ครับ
Challenge นะครับ Angel Challenge นี้คุณก็โพสต์รูปเข้าไปและแจ้งความจำนงแล้วอีกข้อหนึ่งครับคุณจะต้องบอกเอ่อเบอร์โทรกลับหรือยังไงเพื่อเราติดต่อกลับ
ครับ ครับผม อ่าอีเมลเบอร์โทรกลับ
อีเมลโทรกลับ
อีเมลเบอร์โทรกลับและไอ ดี ไลน์
ครับ
ได้ครับ
นะเพราะว่าคุณจะต้องหนึ่งเขาจะต้องเอาอายุด้วยนะเห็นคุณเอ๋ว่าจะต้องขอรายละเอียด
ครับ
ครับ
เพื่อที่จะไป register นะครับอย่างนั้นเอาติดต่อคุณรีบเข้ามาก่อนฮะยี่สิบท่าน
อืม อืม
ครับ
นะครับแต่ท่านละไม่เกินสี่นะฮะถ้าเกิดพอสี่
อ่า
สี่ ห้า ยี่สิบถ้าเกิดห้าท่านสี่คนหมดก็จบเลย
ครับ
ครับผม
อ่ะ
นะครับก็ลองเข้ามาดู
โพสท่าโดนๆยิ้มโดนๆมาเลยอ่า
ยิ้มมันใส่จักรยานด้วยใช่ไหม
ใส่เสื้อจักรไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะช้าไป
อ่า
เสื้ออะไรก็ได้แต่ถ้ามีเสื้อจักรยานก็ดี
อ่า
ครับ
เราอาจจะไม่ตัดสินจากความสวยอย่างเดียวแต่อาจจะดูเสน่ห์ดูท่าทางที่ว่าเอ้ยแอคแอคนี้น่ารักดี
อ่า
เออ
ดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและให้เป็นผู้โชคดีแล้วก็เชิญเพื่อนมาได้สามท่านนะฮะ
สามท่านถ้าเกิดว่าสามท่านสี่ท่านจะไปพร้อมกันคุณอยู่ด้วยกันเซลฟี่มาเลย
ครับ
ใช่นะ
ยิ่ง
อ่า
ฮะ
ดีเลยว่าอ่ะสี่ท่านนี้ไปเนอะไม่จำเป็นต้องจักรยานนะนั่งอยู่ตรงนี้คุณมีโทรศัพท์คุณจดเซลฟี่เลย
ครับ
หลังจากนี้อีกประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ได้ไหม
ครับผมได้ครับ
ไม่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปทำ
ครับ คอย
อ่าปุ๊บเข้าไปเลย
ตามตามในแฟนเพจ
อืม
ตามแฟนเพจนะครับอย่าลืมนะครับแล้วเข้ามาส่งรูปเข้ามาตามนี้แล้วชิงรางวัลกัน
ใช่นะฮะแก๊งใครใหญ่เกินกว่าสี่คนนะฮะที่เหลือก็เดี๋ยวก็ช่วยกันหาให้เพื่อนก็ได้แปดร้อยบาทนี่ก็คนละไม่เท่าไหร่เอง
ครับผม
ใช
อ่าสม่มติกลุ่มกลุ่มใครใหญ่กว่านี้คุ้มมากคุ้ม
คุ้มมากอ่ะ
คุ้มคุ้ม
มาก
อืม
ฟังจากคุณเอ๋พูดเสื้อเสื้อสวยมากอ่ะ
ใช่ ใช่เสื้อสวยนะครับ
เสื้อก็หลายร้อยแล้วนะเนี่ยอืม
อ่าที่สำคัญนะฮะนอกจากจะมีทั้งคอนเสิร์ตมีเสื้อแล้วนะฮะงานนี้ผมเช็คมาเพราะว่าถ้าไปพัทยาไปต่างจังหวัดเราก็ต้องหาที่พักถูกไหมฮะ
ครับ
ถูก
ครับ
ค้างคืนรายการนี้นะฮะแปดร้อยบาทมีที่พักที่เขาเรียกว่าร่วมรายการอีกสิบแปดรายการอีกสิบแปดที่พักเลย
ราคาถูก ได้ราคาพิเศษ
โอ้โห
อ่าที่ได้ราคาพิเศษด้วยนะ
ครับ
และและเราขอบอกนิดนึงว่าเส้นทางนี้ผม confirm โดยช้างลาโคนิกส์นะครับ Amazing จริงๆ
ครับ อืม
อืม
เหนื่อยไหมเนินมีครับให้คุณเล่นสนุกสนุกคุณเอ๋คงไม่พาไปเนินเขาเรียกว่าเนินอะไรนั่นน่ะ
ครับ
มันมันจะโหด
ครับ
<laughs> คงไม่ไปเส้นนั้นเพราะเส้นนี้มันจะเป็นทางสีฟ้าครับ
ครับ
ครับ
ไปเป็นวงกลมกลับมา ห้าหกสิบ กิโลนี่สวยงามจริงๆครับไปได้ทุกคน
อืม
รับรองว่าไม่เข็น
อืมอืมอืม
ครับ
นะฮะฉะนั้นรีบๆเลยโอกาสไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณได้ไปกินบรรยากาศครั้งแรกในเมืองไทยอ่ะที่คุณ
นะ
ใช่
ปั่นแต่มีสาวๆไม่มีหนุ่มหล่อหนุ่มแบบทำหน้าทะเลนอย่างคุณเป้งไปแซวคุณข้างๆไม่มีไม่มีสาวๆทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ครับเออเส้นทางเนี่ยยอดเยี่ยมเลยเพราะที่ผมเห็นนะสวิส
หนึ่ง อืม
ครับ
วัลเล่พาโนซ่านะครับผ่านซีเนอรี่ผ่านนิวแลนด์นะฮะเออ
ถูกถูก ซินเนอรี่ ใช่เทียนหอมหอมเทียนอ่า
ใช่นะฮะมีอะไรจุดอิ่มเพลินนั้นเจ้าภูเขาสวนผึ้งออคิดไร่องุ่นปัญญาสวรรค์ลาทอสคาน่าคือผ่านผ่านที่ที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย
อืมต้องเนินเจ้าภูเขานี่นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่าไม่ไหวก็เข็นเข็นกันไป
อ่า อ่
อืมอาจจะแวะ
เออ
า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้โอ้โหรับรองอ่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลย
ครับ ครับ
ผ่านอูล่งไหมมีอูล่ง
อืม
อืม
เออต้อง
ก็เรียกว่าอัพรูปเข้ามาที่เพจปั่นเข้าเส้นเป็นการซ้อมเซลฟี่กันก่อนเพราะว่างานนั้นได้เซลฟี่กันเยอะแน่จุดถ่ายรูปเพียบนะ
ครับครับ
ครับ
นะครับมีจุดให้น้ำทุกระยะยี่สิบกิโลเมตรนะฮะไม่ต้องกลัวคอแห้งแน่นอน
ทุกระยะ
โอ้โห
โอ้ฟังคุณเอพูดเมื่อกี้แล้วงานค่อนข้างจะ professional นะ
อ่า
และเป็นครั้งแรกในเมืองไทยอยากไปจริงถ้าเกิดมีโอกาสเขาเชิญเรานะครับคุณยศคุณเป้ง
ครับ ครับ
ครับ
เอ่อหรือคุณเต้ยอยากจะไปก็เดี๋ยวผมจะติดต่อคุณเอเขามีรถสวิตให้คุณนั่งถ่ายรูปสาวๆเลย
ครับหรือเราไปกันหมดเลยไหม
อ่า
น่าไปดูคอนเสิร์ตนี่
สติกเกอร์ตัวใหญ่แปะรถตู้เลยไหมปั่นเข้าเส้นนะฮะลงไป
อ่า
เออไม่แน่นะไม่แน่นะ
ทั้งทีมงานเลยอะไรอย่างนี้
ครับ
อาจจะไปเจอพวกเราที่นั่นก็ได้นะครับ
ครับอ่าสาวๆก็นะครับเหลือเวลาเดี๋ยวสักหนึ่งชั่วโมงจากเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมในเพจปั่นเข้าเส้นก็ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ได้ครับ
จากจ่ายหัวละแปดร้อยนะฮะอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะครับเพียง
ครับ
ครับ
อัพรูปเข้ามาในกิจกรรมของเราเดี๋ยว
ฟรีหมด
รอคัดเลือก
ยี่สิบท่าน
อืมตะ
ไม่ไม่ใช่อ่ะยี่สิบท่านแต่ท่านหนึ่งเราให้แม็กซิมัมสี่ไงฮะ
อ่าอ่า
ครับ
สมมติสี่สี่สี่ห้ายี่สิบก็จบเลยสมมติว่ามาห้าห้าท่านท่านละสี่แต่ขอ
อืม
ครับ
ให้ไปจริงถ้าเกิดขอสี่แล้วไปสามนี่ทางนู้นปุ๊บอาจจะตัดสิทธิ์นะครับ
ครับ
ครับ
อืมขอให้ไปจริงไปเถอะครับไปแล้วไปคุยกับเพื่อนให้เรียบร้อยยังชวนคุณเอมเลยคุณเอมบอกจะถามเพื่อนอยู่ผมถามคุณเอมจะไปไหมลองเข้า
อืม ใช่ใช่ อืม
อืม
มานะครับก็เป็นโอกาสพิเศษที่คุณจะได้ไปปั่น
ครับ ครับ
กับสาวๆเพื่อนสาวๆแล้วเจอเพื่อนนักปั่นเยอะแยะเลยนะครับ
แล้วสำหรับสาวๆบางคนนะฮะที่มีความมั่นใจนะฮะปั่นจักรยานแข็งแรงและรวมไปถึงอ่าพูดตรงๆก็คือมีรูปร่างหน้าตาสะสวยอยู่แล้วอาจจะได้แจ้งเกิดเป็นนางฟ้านักปั่นคนใหม่ในงานนี้
ครับ
ถูกต้อง
ก็ได้ ผมว่าน่าจะมีอีกหลายคนเลยแหละ
อ่า
คุณแมวมองเยอะ
นะงานนี้
น่าจะเยอะน่าจะเยอะใช่
เลย
อืมอืม
อืมคุณชนสแลปเต็มมาวันนั้นน่ะบอกตรงสแลปทั้
ครับ
<laughs>
งนั้นเลย
นี่แหละครับที่อยากไปก็เพราะอย่างนี้แหละครับ
ใช่
เออ อ่ะน้องสองฟังอยู่ไหมครับคุณยศเขาปลื้มนะที่ไปที่งานนี้ไปที่งานเซ็นทรัลเจอเลยนะน้องสองนี่ขาแรงจริงเนาะ
ครับ
อ่าเขาเขียวไออินทนนท์เรียบร้อยบินจากญี่ปุ่นลงปุ๊บขึ้นเขาเขียวเลยอ่ะ
อืม
อืม
เออน้องสอง
ใครจะไปรู้นะฮะนางฟ้าคนต่อไปอาจจะเป็นคุณจากที่เคยเก็บเงินอัพของซื้อจักรยานต่อไปคุณอาจจะได้เป็น
ถูก
brand ambassador ได้จักรยานดีๆไว้ขี่ฟรีเลยก็ได้
ถูก ถูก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 ตอน
ซึ่ง
อ่า
นี้มี ผู้หญิงได้เปรียบเนาะ
ครับ
อืม
มีแมวมองแล้วก็มีทีมจักรยานสร้างขึ้นมาเยอะแยะตอนล่าสุดคีโมนี่จัดขึ้นมาอีกทีมหนึ่งแล้ว
อืม
นะ
อืม
ผมเนี่ยผมผมซ้อมแทบตายไม่เห็นใครมาทาบเลย
ครับแล้วก็
ได้ขี่ทีไม่ทัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียยศเดี๋ยวเสียยศจัดเอง
ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ทีมอสมโทจักรยานเนอะจักรยานยืม <laughs> นะครับก็ เออสนุกสนานกันไปเราวันนี้เลยไม่ได้คุยเตรียมเรื่องจะมาคุยมากมายเนาะ
ครับ
ครับ
เออก็
ไม่เป็นไรนะฮะก็เรียกว่ามาเชิญชวน
อาทิตย์หน้า มาเชิญชวนเนี่ยเป็นทริปดีๆที่เราเชียร์กันแล้วคุณเอกับผมก็ค่อนข้างจะสนิทกันพอสมควรเจอกันหลายงานคุณเอแข็งแรงมาก
ครับสาวๆครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วเป็นแทบจะไม่อยู่บ้านอ่ะไปงานอีเวนต์ต่างๆเยอะแยะนะครับแล้วก็ลุยแข็งแรงจริงๆฮะ
ครับ อืม
แข็งแรงจริงลงไตรกีฬาลงทีมลงอะไรเขาไปหมดใครเชิญไปหมด
อืม อืม
ครับ
สวยและเก่งเดี๋ยวนี้ผมบอกตรงๆผู้หญิงสวยและเก่งเยอะมาก
ครับ
ครับ
มาปั่นจักรยานมาเล่นกีฬากันคุณมาถูกทางนะครับ
ครับ
เรามีไอดอลแล้วเราจะอย่ามัวนอนเฉยๆรีบลุกขึ้นมาเลย
ครับ
อ่า
นะครับมาเล่นกีฬาแล้วก็กีฬาจักรยานเนี่ยเป็นกีฬาที่คุณเข้ามาแล้วเลิกยากผมบอกเลย
ใช่นะครับจะงอกไปเรื่อยและที่สำคัญนะครับมิตรภาพและเพื่อนใหม่ๆจะเกิดขึ้นอีกเยอะ
ครับ
สุดยอด
หลังจากเข้าร่วมจากกีฬาประเภทนี้
ครับ
นะครับหมดเวลาของปั่นเข้าเส้นแล้วนะครับยังไงก็
ครับผมอย่าลืม
ร่วมกิจกรรมกับเราด้วย
อ่า
นะครับอย่าลืมนะครับอยากตามเข้าไปดูในแฟนเพจของเรา
นะ
ครับผม
นะครับ
วันนี้เราทั้งสามคนนะครับพร้อมทีมงานปั่นเข้าเส้นลาไปก่อนนะครับเจอกันในแฟนเพจปั่นเข้าเส้นครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดี
ับ
บ
ครับ
ปั่นเข้าเส้น